สวัสดีชาว Thailand juicer ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาทำน้ำผักผลไม้รวมนะคะ โดยเราจะใช้เครื่อง Reboot Master 6000 เครื่องนี้ค่ะ ซึ่งผักผลไม้ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะมีทั้งผักผลไม้ที่เราปลูกเอง และผักผลไม้ปลอดสารพิษ ทั้งของไทยและของต่างประเทศนะคะ ซึ่งหาได้ง่ายและราคาไม่แพงเลยค่ะ เราจะใช้เครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ Reboot Master เครื่องนี้นะคะ ในการทำน้ำผักผลไม้รวมค่ะ เราก็มาเริ่มทำการดูวัตถุดิบที่เราจะใช้นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นพาสลีย์ค่ะ ผักพาสลีย์ซึ่งเราจะเห็นโดยทั่วไปที่เขาใช้ตกแต่งจานอาหารฝรั่งนะคะ ซึ่งพาสลีย์นะคะ จะเห็นว่ามันมีไฟเบอร์หรือว่ากากใยเยอะมาก ซึ่งเราต้องทำการหั่นนิดนึงค่ะ นี่นะคะ หั่นเพื่ออะไรนะคะ ก็เพราะว่ากากใยนะคะ มันจะมาติดตรงนี้นะคะ เพราะว่ากากใยที่ได้จากเครื่องนี้มันจะแห้งมาก เราจะเห็นนะคะ ตอนที่กากมันออกมา เราหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ทางนี้ค่ะ ซึ่งเราจะใช้ผักผลไม้ แล้วก็พวกสมุนไพรไทยนะคะ ผสมลงไป เพื่อเราที่จะทำน้ำผักผลไม้รวม 1 แก้วนะคะ ในปริมาณ 1 แก้วเนี่ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีคะน้าค่ะ เราก็หยิบมานิดนึง นี่นะคะ คะน้าก็เป็นผักที่มีกากใยสูงเหมือนกันค่ะ เราก็มาทำการหั่นนะคะ เพื่อที่เราจะช่วยตัดเส้นใยนะคะ กากใยของมันออกไปได้ ซึ่งเครื่องนี้ก็จะทำงานง่ายขึ้นนะคะ เพราะว่ากากใยมันแห้งมากค่ะ เราก็หั่นไว้แล้วก็ไว้ตรงนี้ มันก็จะมีใบย่านางด้วยค่ะ ซึ่งใบย่านางนี้ปกติเครื่องอื่นมันก็จะทำไม่ค่อยได้ใช่ไหมคะ นอกจากเครื่องปั่น แล้วก็หั่นนิดหน่อยค่ะ เพื่อที่จะตัดเส้นใยของมัน มันก็จะมีนี่ค่ะ เขาเรียกว่าผักฟีนอลที่เขาใช้ทำอาหารฝรั่งนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยเส้นใยมันจะสูงมาก แล้วก็หั่นนิดนึงค่ะ นี่นะคะ แล้วก็กองไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วต่อไปเราจะใส่ผัก สลัด ด้วยค่ะ เหมือนจะดูเหมือนว่าไม่มีไฟเบอร์นะคะ แต่ว่าไฟเบอร์ในผักสลัดนี้จะเยอะมากค่ะ ก็หั่นนิดนึงค่ะ ก็รวมกันไว้ตรงนี้ ต่อไปก็จะมีบรอกโคลีนะคะ เราก็จะใช้นิดหน่อยค่ะ หั่นออกมาแล้วก็หั่นครึ่งค่ะ ก็พักไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ชอบ ทานพวกสมุนไพร เราก็สามารถใส่ลงไปในเครื่องได้ค่ะ ขมิ้นนะคะ ซึ่งขมิ้นนี้จะมีเขาเรียกว่าอะไร เป็น เหนียวเหนียวนะคะ เป็น เหมือนกาวนะคะ ซึ่งเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เราจะใส่นิดเดียว เพราะว่าอานุภาพนี่มันแรงมากค่ะ เห็นมันเล็กนิดเดียว แต่ว่ามันเข้มข้นมาก เราก็จะหั่นนิดนึงค่ะ เพราะว่าอันนี้มันจะมีกาว ติด เยอะมาก แล้วต่อไป เราจะมีกีวีค่ะ ซึ่งกีวีข้างนอกนี้มันจะเป็นขนๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็มาทำการ ปอกเปลือกมันออกก่อนค่ะ นี่นะคะ ซึ่งเราจะใช้เท่านี้ค่ะ เราจะไม่เน้น พวกผลไม้สักเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำตาลมันจะเยอะนะคะ ค่ะ ก็จะเอาครึ่งหนึ่งเหมือนกันค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น ลูก เรดิชค่ะ รสชาติมันก็จะหืนๆนิดนึง ก็หั่นครึ่ง เพราะว่าเราจะเอาแค่ครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็มีขิงอ่อนสดค่ะ ขิงอ่อนนี่ก็มี กากใยสูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะหั่นนิดนึงค่ะ นี่ชอบ รสชาติของขิงมาก เพราะมันจะออกเผ็ดๆนิดนึง ก็แล้วแต่ความชอบนะ ใส่เยอะใส่น้อย แล้วต่อมาจะเป็นมะเขือเทศค่ะ เราจะใช้มะเขือเทศ เยอะหน่อยค่ะ เพราะชอบ จะใส่ประมาณ 4 ลูกนะคะ แล้วเราก็มีส้มค่ะ ครึ่งลูก แล้วนี่จะเป็นพริกหยวกค่ะ จะหั่นออก เอาเม็ดข้างในมันออกนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้ประมาณเท่านี้ค่ะ ก็หั่นออกนิดนึงค่ะ นี่ต่อมา นี่นะคะ เป็นมะนาวปลอดสารพิษค่ะ ซึ่งเราจะทำการแค่ปอกเปลือกออกนะคะ เราก็จะใส่ลงไปในเครื่อง ทีนี้เราก็รู้แล้วนะคะ ว่าเราจะผสมอะไรลงไปในน้ำสกัดผักผลไม้ของเรา เราก็มาทำการเริ่มทำการสกัดน้ำผักผลไม้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็มาทำการเปิดเครื่องเลยค่ะ เราก็ใส่ใบยะนางลงไปนะคะ เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปด้วยค่ะ ก็จะเป็นผักนะคะ ผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่ามันมีเส้นใยสูง ซึ่งเราก็จะทำการหั่น ซึ่งเสียงที่เกิดจากการเสียดสีนะคะ ที่เสียงดังอย่างเงี้ย มันเป็นเสียงการเสียดสีของผักหรือผลไม้นะคะ ซึ่งเครื่องมันไม่ได้มีปัญหาอย่างใดเลยนะคะ ดูนะคะว่าใบย่านางนี้ก็สามารถสกัดน้ำออกมาได้ค่ะ ถ้าไม่ใช่เครื่องปั่นทั่วไปนะคะทำไม่ได้ ซึ่งเครื่องปั่นเราต้องผสมน้ำใช่ไหมคะ แต่ว่าเครื่องของเรานี้ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ ใส่ใบย่านางลงไปล้วนๆเลยค่ะ แล้วเครื่องนี้ก็จะทำการสกัดน้ำจากใบย่านางออกมานะคะ เห็นไหมคะว่าจะเข้มข้นมากเลยค่ะ นี่เราก็จะใส่ผักที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ ลงไปอีก ก็จะเป็นเรดิชค่ะ เราจะใส่พวกขิงพวกที่มันมีกากใยสูงนะคะ พวกผักพวกขิงพวกขมิ้นนี้ลงไปก่อนเลยค่ะแล้วจะเป็นพริกหยวก ตามด้วยมะเขือเทศ จะทำการเปิดน้ำออกมาเลยค่ะ ส้ม เราก็จะใส่แครอทลงไปด้วยนะคะ มีด้วยค่ะ จะมากจะน้อยก็แล้วแต่ความชอบหรือปริมาณในการดื่มในแต่ละครั้งนะคะ เห็นไหมคะว่ากากนี้นะคะ ออกมาจะแห้งมาก และสังเกตนะคะว่าเส้นใยไฟเบอร์นี้จะสูงมากเหมือนใบยะนางที่บอกไว้นะคะ ว่าเราทำไมถึงต้องหั่นนะคะ เห็นไหมคะว่าเส้นใยนี้มันจะเยอะมาก เราก็จะผสม ใบสะระแหน่ลงไปด้วยค่ะ ซึ่งกลิ่นมันก็จะหอม แล้วจะ ทำให้เรานี้ ดื่มได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ประโยชน์มันก็เยอะมากเช่นกันค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็มะนาวเราจะใส่ทั้งลูกเลยค่ะ เพราะอันนี้เป็นมะนาวปลอดสารพิษซึ่งเราก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเราจะได้น้ำมันทุก หยด ชอบกินบีทรูทมากก็จะใส่เข้าไปอีกค่ะ แล้วก็จะได้น้ำ สกัดของเราเรียบร้อยแล้ว ทำการปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ปิด ฝาปิดเพื่อให้น้ำมันไม่ไหลออกมานะคะ แล้วก็ยกมาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ สีสันก็จะสวยงามในรูปแบบที่เราชอบ เราก็จะ ที่คนก่อน ก็จะ คนมานิดนึงนะคะ ให้มันรสชาติเข้ากัน น่าอร่อยมากเลย นะคะ กากนะคะ ที่ออกมา จากเครื่องนะคะ มีทั้งผักผลไม้ชนิดอ่อนชนิดแข็ง และมีใบยะนางที่คนไทยเราชอบทำน้ำคั้นนะคะ เครื่องนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งเราไม่ต้องผสมน้ำเลยนะคะ เพียงแค่ใส่ใบเข้าไปแล้วก็ผสมกับ ผลไม้อย่างอื่นค่ะ นี่นะคะกากมันก็จะเดี๋ยวจะ หยิบออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะมันจะแห้งมาก มันจะล้วงเข้าไปอีก นี่นะคะ เห็นใช่ไหมคะ ก็จะเป็นกากที่ออกมาจากเครื่องที่ทุกท่านถามถึงนะคะว่ากากเครื่องนี้ออกมาแห้งไหมนี่ค่ะก็เป็นคำตอบ ได้เองค่ะ เราก็สามารถมีสุขภาพดีได้เองที่บ้านแล้วค่ะ